ข้าว ณ เวลาตี 12:40 ข้าวผัดหอยของเราหนึ่งถาด นี่ถุงนี้ถาดนี้ 50 บาท ทอดมันซื้อมา ส่วนหอยอยู่ที่แม่นางน้ำชา เขาอยาก เขาชอบกินแบบเลือดๆ คือเป็นเด็กที่แบบว่าชอบกินปูสด กุ้งสด หอยแครง ก็เออ ลุลาว เออ ลืมเอาผักมา คั่วหลอกออกกับหมูสับ ยังเดือด
พอไหม
พอแล้ว
พอ
มา
ถุงผักของเรา โละแวง โละเขือ ยังเลย ยังเลย เราซื้อมาเลย อาจจะวุ่นวายไปสักนิด ผักเราเหมือนกัน ยอดมันปูกับบวบก ล้างก่อน
สวัสดีครับ
ผักเรา โละเขือ โละแวงเรา ผัก ส่วนแม่นางน้ำชาเหรอ เอ๊ะ เด็กกินหอยแครง วุ่นวายไปสักนิดแหละ หนูว่างจะได้กิน นักแล้ว ในครัวข้างนอกมันร้อน ร้อนแบบว่าเหงื่อออกเต็มเม็ดแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อร่อย
เหนื่อย จะเป็นลมแล้ว ยอดมันปูมัน 5 บาท ผักแว่นมัน 5 บาท ทอดมัน ไม่รู้ทอดมันอะไร ลืมถามวะ ดู ผัดหอย
อร่อย
หอยพง ถ้าเจอแมวท่วมใต้เปลือก โอ้ไม่ได้ อะไรก็ได้
ตุ้งเหรอ ตุ้ง
มันไปถึงคุมเลยมันเดี๋ยวไปเอาตุ้งเหรอ เธอหมดเลยนางดูอ้อยเนี่ย ไม่ใช่ได้กินข้าว น้ำจิ้มทำแบบง่ายๆ หอยแครง หอยแครงเลือดลวกเป็นเลือด หนูกลัวแล้วปะ หนูเคยอร่อย หนูเคยว่าหวานมาก หอยแครงรามาราคาโล 120 ไส้มันเล็กเกิน น้ำจิ้มหอยแครง คือก็ได้
ไม่
วันนี้ไปลาดแขกมา